อืม
วันนี้มีข้อมูล
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้บอกว่า real time นะคุณวัฒจักรขอบคุณมากครับ บอกว่า real time ไทยขึ้นอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกแล้ว
อือฮึ
อ่ะใช่ครับเพราะว่าเอ่อ
ใช่มาตั้งแต่นัดที่แล้วนี่ใช่ไหม
นัดนี้นัดนี้อันนี้ผมผมขออนุญาตเข้าไปดูนะขออนุญาตพูดข้อมูลจากข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยเพจนี้ทุกคนตามอยู่แล้วนะครับ
บวกไป
อืม
ก็ไปตามกันได้ เพจนี้เป็นเพจที่วิเคราะห์เรื่องของคะแนนฟีฟ่าเรื่องของอ่าสถิติ
อืม
หรือว่าเงื่อนไขการเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทีมชาติไทยเนี่ยการันตีขยับขึ้นอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกแล้วนะครับก่อนจบปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนแล้วนะครับทีมชาติไทยตอนแรกเนี่ยก่อนเกมเนี้ยก่อนเกมศรีลังกาอันดับ เก้าสิบหก เนาะแล้วก็ไปชนะศรีลังกาอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกนะครับชนะไป สี่ศูนย์ เนี่ยคะแนนความสำคัญของของทัวร์นาเมนต์นี้
อืมมันคูณเยอะ
ก็คือรอบรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพเนี่ยคูณไป
อือฮึ
ยี่สิบห้า
อืมคูณเยอะ
นะครับก็คือจะได้คะแนนเพิ่มบวก สี่จุดเจ็ดเจ็ด คะแนน ง่ายๆว่า สอง เกมเนี้ยเจอศรีลังกากับสิงคโปร์รวมกันเนี่ยได้เพิ่มประมาณบวก เจ็ดจุดเก้าศูนย์ คะแนนทำให้คะแนนเพิ่มจาก หนึ่งสองสามห้าจุดสามหก เนี่ยเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองหก คะแนนนะครับการันตีขึ้นอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกแน่นอนแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับหลังจากที่อยู่อันดับ เก้าสิบสาม ในปี สองพันแปด แล้วก็อันดับโลกอย่างเป็นทางการเนี่ยจะประกาศในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับอันนี้ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจข้อมูลสถิติฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับผม